ผู้ช่วยศาสตราจารย์เบญจมาส เปาะทอง สวัสดีค่ะ เป็นที่น่ายินดีนะคะว่าเราได้เดินทางจนมาถึงตอนสุดท้ายนะคะ part ที่ สี่ทับสี่ ซึ่งเป็นวิดีโอประกอบการบรรยาย ซึ่งอาจารย์ได้จัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนการประกอบการบรรยายในการอบรมครั้งนี้ สำหรับภาคเช้าเราได้ศึกษาในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยในชุมชนโลกไปแล้ว และในภาคบ่ายเราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับประเทศไทยในกระแสเปลี่ยนแปลง ซึ่งทุกๆคลิปวิดีโอหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เข้าอบรมและสำหรับผู้สนใจทั่วไปตามสมควรนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป จะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้าย ซึ่งอาจารย์ได้สืบค้นมาจาก YouTube นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวสรุปพอสังเขปเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แต่ก่อนที่จะไปชมคลิป ขอเชิญทุกท่านแชร์สกรีนและติดตามอาจารย์ไปพร้อมๆกันค่ะ
ศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี คือเป้าหมายที่รัฐเอกชนและประชาชนร่วมกันกำหนดขึ้น เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ เพื่อความอยู่ดีมีสุขของประชาชนไทย โดยเหตุผลที่จะต้องมียุทธศาสตร์ชาติก็คือ เพื่อให้การพัฒนาประเทศเป็นไปอย่างต่อเนื่องและเชื่อมโยง ไม่สะดุด แม้ต้องเปลี่ยนผู้บริหารก็ตาม ซึ่งเห็นได้จากประเทศอื่น ๆ ที่มียุทธศาสตร์ชาติและพัฒนาประเทศไปสู่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ได้ อย่างเช่น มาเลเซีย บรูไน ไต้หวัน และเวียดนาม บางคนเกรงว่าการที่ยุทธศาสตร์ชาติเป็นแผนที่มีระยะยาวถึง ยี่สิบ ปี อาจทำให้ล้าสมัย แต่จริง ๆ แล้วยุทธศาสตร์ชาติสามารถทบทวน ปรับปรุงให้เหมาะสมกับยุคสมัยได้ โดยแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนั้น ได้กำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงานเอาไว้ หก ยุทธศาสตร์ดังนี้ หนึ่ง ด้านความมั่นคง สอง ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน สาม ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคน สี่ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคและเท่าเทียมทางสังคม ห้า ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หก ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ หากประเทศพัฒนาได้ตามแผนยุทธศาสตร์ที่กำหนดไว้ เป้าหมายที่ว่าประเทศมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คงไม่ไกลเกินเอื้อม
เอาละค่ะ ทุกท่านก็คงจะได้รับชม ยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี พอสังเขปแล้วนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนควรจะได้นำสิ่งที่เป็นแนวทางในการพัฒนาไปพัฒนาประเทศ พัฒนาสังคม ตลอดจนพัฒนาครอบครัวนะคะ ทุกท่านขอให้ได้เป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติต่อไปอาจารย์ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทุกท่านที่เข้าร่วมอบรม ผู้ที่จะได้รับความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงาน และเป็นส่วนหนึ่งของกลไกขับเคลื่อนพัฒนาประเทศต่อไป สิ่งเดียวที่อาจารย์อยากจะฝากไว้ในฐานะของลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกท่านที่เข้าร่วมอบรม ก็คือ จงซื่อสัตย์และมีคุณธรรม ทำตามพันธกรณีสัญญา แน่นหนาองค์ความรู้ ดูมีความรับผิดชอบตอบศักดิ์ศรีและสิทธิมนุษย์ หยุดอคติในทุกขั้นตอน วิงวอนนำสิ่งที่อาจารย์สอนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โปรดเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น และหยัดยืนรับผิดชอบต่อตนเอง สังคมและประเทศชาติ ขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ